สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะวันนี้ทางช่องของเราก็มีข่าวดีนะคะมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกแล้วนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องจริงแน่นอนนะคะนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะไฟเขียวโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะคาดว่านะคะเร็วสุดน่าจะไม่เกินมิถุนายนนี้แน่นอนค่ะก่อนจะไปอัปเดตข่าวสารกันนะคะทางช่องของเราก็ขอฝากแรงใจนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะและเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆกันนะคะนางสาวกุลยานะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะเปิดเผยว่าขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการออกแบบโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะคะซึ่งจะไม่ได้ต่อโครงการทันทีนะคะหลังจากจบเฟสสองนะคะในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะซึ่งคาดว่าโครงการนะคะจะออกมาได้หลังจากที่โครงการเราชนะและมสามสามเรารักกันสิ้นสุดในช่วงเดือนพฤษภาคมหกสี่นะคะโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์รายเดิมอาจจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะคะเนื่องจากมีข้อมูลในแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะคะยังมีอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งในช่วงก่อนนะคะเม็ดเงินจะหมดก็ต้องมาสรุปอีกครั้งเพื่อให้มีเม็ดเงินออกมาดูแลเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งจะใช้งบประมาณจากพรก.กู้เงินนะคะในก้อนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมซึ่งมีวงเงินเหลืออยู่ฝ่า สองแสนล้านบาทนะคะพร้อมกันนี้นะคะประเมินว่าผลจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐนะคะตั้งแต่โครงการคนละครึ่งเราชนะเป็นต้นจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเป้าหมายที่รัฐมนตรีการคลังนะคะวางไว้อยากให้ปีนี้นะคะเศรษฐกิจโตถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะก็จะต้องติดตามว่ามีมาตรการส่วนใดบ้างที่สามารถช่วยสนับสนุนได้นะคะและยังมีปัจจัยสนับสนุนจากการฉีดวัคซีนซึ่งหากมีการฉีดวัคซีนทั่วโลกนะคะอาจจะช่วยให้การท่องเที่ยวได้กลับมาอีกนะคะสำหรับโครงการที่สองนะคะครม.ไฟเขียวนะคะเราเที่ยวด้วยกันเฟสสามนะคะเพิ่มอีกสองล้านสิทธิ์นะคะคณะรัฐมนตรีเห็นชอบโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะระยะที่สามขยายสิทธิ์เพิ่มอีกสองล้านสิทธิ์นะคะเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะมีรายงานว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สามพร้อมขยายสิทธิ์เพิ่มอีกนะคะสองล้านสิทธิ์ก่อนหน้านี้นะคะที่ประชุมนะคะยังไม่เห็นชอบและได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะนำกลับไปพิจารณาทบทวนนะคะในส่วนของเงื่อนไขและกำหนดแนวทางเพื่อป้องกันการทุจริตเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่านะคะจะสามารถดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรมนะคะในการแก้ไขปัญหานะคะสำหรับการประชุมครม.นะคะเมื่อวันที่เก้ามีนาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะที่ผ่านมานะคะทางททท.นะคะได้เสนอข้อปรับปรุงรายละเอียดรายละเอียดโครงการเราเที่ยวด้วยกันโดยขอขยายจำนวนสิทธิ์เพิ่มนะคะอีกสองล้านสิทธิ์และขยายเวลานะคะดำเนินโครงการจากเดิมนะคะสิ้นสุดระยะเวลาในการใช้สิทธิ์วันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะและเบิกจ่ายงบประมาณถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นสิ้นสุดระยะเวลาการใช้สิทธิ์นะคะในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และเบิกจ่ายงบประมาณถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะโดยใช้จ่ายจากวงเงินเดิมของโครงการ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนอัปเดตข่าวสารวันนี้นะคะหากชื่นชอบนะคะอย่าลืมกดติดตามข่าวสารกันต่อนะคะทางช่องของเรานะคะก็จะติดตามข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังกันต่อไปนะคะและอย่าลืมหากต้องการสอบถามนะคะสอบถามกันได้นะคะใต้คลิปนี้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ